สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำแล้วก็หาแผนที่จะเล่นไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame month เนาะ time frame month จากที่ได้เห็นเนาะที่ผมบอกไว้เมื่อวานว่ามันได้มีการชนแนวต้านสำเร็จแล้วก็ปิดสำเร็จเห็นไหมครับ ของ time frame month พร้อมขึ้นต่อถูกไหม ถ้าเกิดว่าแท่งใหม่มาเนี่ยเปิดแท่งใหม่มาแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามันมีการกดตัวลงมานะครับ แต่ไม่ถึงรับ 2,700 เป็นเบื้องต้นก่อนเนาะสำหรับมันอาจจะกดตัวลงมาชนรับของ week ที่มันสร้างทิ้งไว้แล้ว กดตัวชนรับของ day ที่มันสร้างทิ้งไว้แล้ว แต่ถ้ามันจะทุบหนักมันก็ยังไม่ควรที่จะทุบหนักเกินมาต่ำกว่า 2,700 ถ้าเป็นไปได้ ในความเป็นไปได้นะ ก็คืออย่างน้อยสุดมันก็มีการย่อตัวลงถึงไส้นี้ ถ้าเป็นมันเนาะอาจจะมาถึงไส้นี้เนี่ยเลยรับ week แล้วก็ไส้เนี่ยไส้ของแท่งแดงเนี่ย high ไส้ที่ 2762.230 ก็ประมาณนี้ใช่ไหมอาจจะมีการกดตัวลงมาถึงไส้นี้ก่อน แล้วก็ยกตัวขึ้นไปก็ได้ หรืออาจจะเป็นการทุบหนักเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy อาจจะมาถึงไส้นี้หรืออาจจะต่ำกว่านี้ เพราะว่าใน time frame ที่เล็กลงก็จะมีไส้ที่เล็กลงอีกที่เล็กลงมาเรื่อยๆอีกถูกไหมก็คืออาจจะทุบลงมาแต่ไม่ชน 2,700 ก็เป็นไปได้ ถูกไหมครับ ก็คือล่อ buy ที่แนวรับนี้แนวรับนี้แล้วก็ทุบตัวต่อเพื่อให้คนที่ buy จากแนวรับเนี่ยเสียหาย แต่ยังไม่ชน 2,700 จากนั้นก็อาจจะดึงไส้กลับ แล้วก็ค่อยยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวไปต่อ เพราะว่า price action อย่างเงี้ยก็คือชนสำเร็จปิดสำเร็จก็คือเป็นการบ่งบอกว่า price action ฝั่ง buy แข็งแรงมากตอนนี้พร้อมขึ้นต่อ แต่ก่อนที่จะขึ้น อาจจะมีการกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักก่อนนะครับ แต่ถ้ามันเลวร้ายจริง ๆ คือมันตลาดต้องการที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง buy พร้อมกับล่อ buy ใช่ไหมแล้วก็ไปเคลียร์อีกทีนึงก็คือการที่เคลียร์ volume ฝั่ง buy ปุ๊บมันล่อ buy เพิ่มที่แนวรับ กดตัวลงมาล่อ buy เพิ่มที่แนวรับ แล้วก็ลากคน buy ให้เสียหายล้างพอร์ตแล้วก็มาชนแนวรับอีกเพื่อล่อให้คน buy อีก จากนั้นก็ลากลงมาต่อให้คนล้างพอร์ต ก็คือล่อ buy แล้วก็ทำให้คน buy เสียหายทำให้คน buy ต้อง cut ทิ้ง ก็คือเคลียร์ volume ฝั่ง buy ทั้ง volume เก่าและ volume ใหม่ด้วยล่อให้คน buy เพิ่มแล้วก็เคลียร์ล่อให้คน buy เพิ่มแล้วก็กดตัวลงมาเคลียร์อย่างหนัก แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องไม่มาชน รับที่เป็นรับจุดกลับตัวตรงนี้ของมันเองถูกไหมแล้วจากนั้นค่อยดึงกลับอีกทีนึงก็เป็นไปได้ เพราะตรงนี้มันเป็นแนวรับที่เป็นรับจุดกลับตัวของมัน เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาถึงก่อนถึงรับจุดกลับตัวนี้ แล้วค่อยดึงไส้กลับก็เป็นไปได้ เพราะว่าตรงนี้คือความอันตรายของมันแล้วเนาะมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไหมมีครับมี เพราะว่ากราฟในจังหวะที่เวลามันจะวิ่งเป็นหมื่นจุด มันวิ่งจริงๆครับเป็นหมื่นจุด มันวิ่งไม่เลี้ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องระวังอย่าไปทำ buy พร่ำเพรื่อนะครับ ถ้ามันถึงจุดที่มันชนแนวรับสำคัญแล้วเนี่ยแล้วมันพร้อมทิ้งต่อแล้วทิ้งยาวๆ อย่างเช่นเนี่ยถ้ามันมาชนแนวรับ week เนี่ยเห็นไหมแล้วก็แนวรับ day เนี่ย แล้วมันพร้อมทิ้งต่อเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องรอให้มันทิ้งให้ดีก่อน แล้วจากนั้นมันจะดึงกลับหรือไม่ แล้วก็ใน time frame เล็กมันจะไปสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy จะสำเร็จไม่สำเร็จก็ได้แต่สมบูรณ์ปุ๊บเราก็ค่อยดูกันอีกทีนึง ถ้าจะ buy อย่า buy พร่ำเพรื่อนะครับ ถ้า buy ก่อนถึงรับสำคัญหรอก แล้วถ้าหากมันชน cut ทิ้งก่อนแล้วรอดู ถ้ามันทุบตัวเต็มที่เนี่ยแบบหลายพันจุดอะแล้วรอให้มันได้มีการไปสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy อย่างเช่นถ้ามันทุบมาถึงตรงนี้ แล้วใน time frame H4 ถูกไหมมันก็คือทุบมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะเป็นการดึงไส้กลับแต่ time frame H4 ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy หรือ time frame day ก็ได้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้าน จากนั้นถ้ามันกดตัวลงมาไม่ถึงรับเราก็ buy ถ้าหากชนรับใหม่เราก็ต้อง cut แล้วเรารอดูใหม่ว่ามันจะทุบต่อไหมเนาะเพราะบางครั้งการที่มันมีการสร้าง price action กลับตัวยกตัวขึ้นไป คือเป็นการสร้าง price action กลับตัวเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพื่อที่จะลงต่อเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังกันด้วย เพราะว่ากราฟมันทำอยู่ตลอดเวลาการเคลียร์ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราก็จะไม่โดนลากไปจนเราพอร์ตเรารับไม่ไหวเนาะเราก็ต้องเล่นแบบที่ safe ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ท้ายสุดแล้วความเลวร้ายที่สุดคือมันอาจจะมีลงมาถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นพยายามอย่า buy พร่ำเพรื่อแล้วก็อย่าโดนลากพร่ำเพรื่อนะครับ ถ้าจาก high ไส้มาถึงตรงนี้เนี่ยเกือบ20,000จุดเลยเนาะ ซึ่งพอร์ตคนส่วนใหญ่น่าจะทนไม่ได้ถึง 20,000 จุด เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยพยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุด พยายาม MM ให้ดี ให้เผื่อด้วย เพราะว่าทองคำสมัยนี้ทุกวันนี้มันวิ่งแรงแรงกว่าก่อน พอสมควร เพราะฉะนั้นการวิ่งเป็นหมื่นจุดสองทองคำ8,000 จุดเป็นถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากจะเล่นต้องเผื่อ MM ไว้ด้วย ถ้าเป็นไปได้ต้องเผื่อไว้หมื่นกว่าถึง20,000จุดด้วยซ้ำหมื่นจุดเดี๋ยวนี้ไม่พอแล้วนะครับสำหรับการ MM เนาะก็ต้องเล่นประมาณนี้ แล้วถ้าจะหาออเดอร์ฝั่ง buy เราก็ต้องไปหาใน time frame ที่เล็กลง แต่มันก็คือเป็นการบอกคร่าวๆว่ามันอาจจะทำอะไรได้บ้างเนาะแต่ที่แน่ๆก็คือมันอาจจะมีการเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้แต่ยังไม่ทะลุ high จากนั้นก็กดตัวลง แล้วเราก็ค่อยไปหาไม้ buy จากการที่มันกดตัวลงอย่างหนัก แต่เราก็ต้องดูว่ามันจะกดตัวลงไปได้ถึงไหน แต่ถ้าเกิดว่าเปิดแท่งใหม่มาเนี่ยกดตัวลงทำไส้แค่เล็กน้อยแล้วจากนั้นบินขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยจังหวะที่มันกดตัวลงทำไส้นะแล้วเรา buy นะสมมตินะมันยังไม่ได้ทำไส้บนนะแล้วมันกดตัวลงนะ เราลอง buy ได้นะ เพราะถ้าในจังหวะที่มันดึงไส้กลับแล้วบินไปเลยเนี่ยหรือมันอาจจะทุบก่อนโดยที่ไม่ทำไส้ข้างบนเนี่ยคือทุบก่อนอย่างหนัก แล้วจากนั้นค่อยดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการกดตัวลงก่อนที่มันจะทำไส้ข้างบนเนี่ยกดตัวลงมาเนี่ยเราเล่น buy ได้ เพราะว่ายังไงยังไงมันก็ต้องมีการดึงไส้กลับเพื่อขึ้นไปทำไส้บนแทน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจังหวะที่เราเล่นเก็บกำไรได้เนาะแต่อีกอย่างที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นคือเปิดแท่งใหม่มาไม่ทำไส้ข้างล่างบินขึ้นไปอย่างหนักก่อนเลย บินขึ้นไปแรงๆก่อนเลยถูกไหมอย่างน้อย4-5,000จุดก็ได้ ขั้นต่ำเนาะ4-5,000จุดก็ได้ บินขึ้นไปแรงๆปุ๊บพอคนเริ่ม follow buy ปุ๊บแล้วจังหวะที่มันมีการดึงไส้กลับคนก็จะ buy ที่แนวรับที่มันสร้างทิ้งไว้ถูกไหมใน H4 ใน Day 1 ถูกไหมจากเนี่ยจังหวะที่มันบินขึ้นไปมันก็จะสร้างแนวรับใน H4 เยอะไว้เยอะพอสมควร แล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บคนก็จะมีคน follow buy แล้วหนึ่ง แล้วจังหวะที่ตอนที่มันดึงไส้กลับคนก็จะ buy ที่ทุกแนวรับที่มันสร้างทิ้งไว้แล้วก็จะไล่ buy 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 จนท้ายที่สุดแล้วมันกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงคน buy เหล่านั้นเสียหายหมดตลาดเลย เพราะว่าอะไรเพราะไป follow buy ครับเห็นไหม เพราะไป follow buy จึงเสียหายหมดตลาดเลย แล้วก็ติดอยู่ที่ปลายไส้แล้วไม่รู้ว่าจะแก้ไม้ได้เมื่อไหร่ด้วยเห็นไหมครับนี่คือความเสี่ยงของตลาดที่เราเล่นแล้วเราต้องรู้เราต้องเข้าใจว่ามัน อันตรายถ้าจะเล่นเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังห้าม follow buy ห้าม follow sell จากอย่างที่ผมเคยบอกถ้ามันบินไปแรงๆแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราจะ buy เราต้อง buy ด้วยความเข้าใจจังหวะที่มันบินไปแรงๆแล้วตอนที่มันย่อแล้วใน time frame เล็กเป็นการ ย่อเหมือนกันหรือเปิดแท่งใหม่มาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell เพื่อกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักเพื่อที่จะขึ้นต่อ เราก็ค่อยดูว่าเราควร buy ตรงนั้นไหมหรือมันจะลงต่ออีกหลายพันจุดเห็นไหม เราก็ต้องดูว่ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แล้วมันสร้างสำเร็จไหมใน time frame เล็กส่วนมันก็คือเป็นแค่การดึงกลับของไส้เองเห็นไหมแล้วดึงกลับอาจจะดึงกลับกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงแล้วคิดดูถ้าเราติด follow buy ไว้อยู่ข้างบนอ่ะอันตรายแค่ไหน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังในการที่ออกออเดอร์พยายามอย่า follow buy ถ้าไม่จำเป็น เนาะ follow buy ใน time frame มันเป็นเรื่องที่ปกติเพราะมันเป็น time frame ที่ใหญ่ follow buy ใน time frame week ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ใน H4 ใน day เราห้าม follow buy เด็ดขาดแล้วถ้าเราจำเป็นต้องเปิดเราก็ต้องรอให้มันย่อเป็นอย่างต่ำอย่างน้อยสุดก็ต้องเปิดแท่งใหม่มาเป็นแท่งแดงแต่ไม่ถึงแนวรับเราก็ค่อย buy แล้วถ้าหากว่ามันชนเราก็ต้องยอม cut เพื่อที่เราจะดูว่า ใน time frame ที่ใหญ่มันจะเป็นการดึงไส้กลับไหมยิงไส้กลับอย่างรุนแรงไหมถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคาดการณ์ให้ออก เราจะ buy เราจะ sell ที่ตรงไหนเราต้องดูให้ออกว่าตลาดมันจะไปล่อฝั่ง buy หรือเปล่าถ้าหากเราไป buy ที่ตรงเนี้ย ใช่อยู่เราไป buy ก่อนถึงแนวรับแล้วเอ้ยเราดูออกแล้วว่าตลาดเขากำลังจะไปล่อ buy นะล่อให้คน buy เพื่อที่จะทุบต่อเราจะไป buy ทำไมครับถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอไป buy ก่อนถึงรับสำคัญก่อนถึงต้านสำคัญไป sell ก่อนถึงต้านสำคัญ อันนี้คือสิ่งที่ดีกว่าเพราะถ้าหากว่ามันไม่ต้องการที่จะลงต่อหรือขึ้นต่อมันก็จะไม่ไปชนรับหรือต้านสำคัญ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดแน่นอนเนาะ ส่วนใน time frame week time frame week ก็เหมือนกันมันก็ได้สร้างแนวรับใหม่แล้วเนาะแนวรับนี้ก็เป็นแนวรับที่ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้แข็งแรงมาก แต่ก็ยังถือว่าเป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเปิดแท่งใหม่มาเนาะ อาจจะกดตัวลงทำไส้ที่ตรงนี้แล้วยกต่อก็ได้สำหรับ week เมื่อกี้คือมันใช่ไหม แต่เราคุยในแง่ของ week แต่ถ้า week มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงนะครับชนเลยรับผ่านไส้ทำ low เห็นไหมแล้วถ้าหากว่ามันชนรับ week เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะมาชนรับ day เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะลงต่อมาเลยถึงนี่ เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลยรับผ่านไส้เห็นไหมผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับที่รับ 2,700 เพราะฉะนั้น week มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาถึง low ไส้นี้ซึ่ง low ไส้นี้ก็จะอยู่ที่ 30.640 ก็มีสิทธิ์ที่จะลงถึงตรงนี้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาก่อนถึงรับ 2,700 ใน time frame day H4 ก็อาจจะมีไส้ให้เกาะ แต่ week ก็มีไส้ตรงนี้เห็นไหม low ไส้ตรงเนี้ย 2708.820 เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เอาไว้เกาะได้ เผื่อว่ามันจะลงมาไม่ถึงแนวรับ แล้วถ้ามันดึงกลับก็ดี หรือถ้ามันสร้าง price กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นไปก็ดี ถูกไหมถ้าเกิดว่ามันกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงแล้วมันปิดเป็นแท่งแดงได้เนี่ยแล้วเราได้ออเดอร์ที่แต่ละไส้ไหนก็ได้เนาะแล้วจังหวะที่มันปิดเป็นแท่งแดง แล้วเปิดแท่งใหม่มาสร้าง price กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้น ชนหรือไม่ชนต้านก็ได้ ถ้าชนต้านเราเก็บไม้ buy ได้ถูกไหมถ้ามันยกตัวขึ้นมาชนต้านที่ตรงเนี้ยไม้ buy เราเก็บได้ เราถือรอดูพฤติกรรมราคาได้ แล้วถ้าหากว่ามันชนต้านแล้วชนสำเร็จไม้ buy เราก็ปลอดภัยมีสิทธิ์ที่จะถือ run trend ได้ แต่ถ้าหากว่ามันยกตัวขึ้นยึกยักยึกยักไม่ยอมไปชนต้าน เราก็ปิดเก็บกำไรไม้ buy เพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่การยกตัวขึ้นเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่มันจะลงต่อ เห็นไหมครับ นี่คือพฤติกรรมที่มันมีสิทธิ์ที่จะทำแล้วมันจะเกิดขึ้นซ้ำๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูอย่างเช่นอย่างเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันกดตัวลงมาให้เรา buy ปุ๊บมันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แปลว่ามันต้องการลงต่อไม้ buy เราก็ต้องปิดเก็บกำไร แต่ถ้าหากว่ามันยกตัวขึ้นมันชนต้านปุ๊บมีคนได้ไม้ sell เพิ่ม มันก็จะต้องบิน ส่วนเราที่ได้ไม้ buy ก็ปลอดภัย เห็นไหมแต่ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นไม่ถึงแนวต้าน สมมุตินะแค่สมมุติว่าไม่ถึงแนวต้านนี้ก็ได้อะไม่มีคนได้ไม้ sell เพิ่มถูกไหมแปลว่ามันเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วก็ไม่ให้คนได้ไม้ sell เพิ่มแปลว่ามันต้องการลงต่อ แล้วไม้ buy เราทำไงครับ ปิดเก็บกำไรครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลงมา แล้วเราก็ค่อยลงมาหาไม้ buy ใหม่ แล้วในจังหวะที่มันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านเราก็สามารถ sell ได้ ถูกไหมครับ เห็นไหมจุดปิด buy ก็คือจุดเปิด sell ที่ดีนั่นแหละ ก็คือยกตัวขึ้น แต่ไม่ชนต้านสำคัญ มันก็คือจุดปิด buy ที่ดี แต่ถ้าหากว่ามันชนแล้วมันชนสำเร็จไม้ buy เราก็ยิ่งปลอดภัยเข้าไปอีกเนาะแต่การที่เราจะถือไปถึงไหนมันก็ขึ้นอยู่กับความอดทนเราว่าเราทนรอได้ไหม เราเป็นคนที่เก็บสั้นหรือเก็บยาวยอมทนรอหลายพันจุด แล้วถ้าเกิดว่ามันไปชนต้านแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะเฝ้าพอร์ตเราก็สามารถตั้งกันทุนก็คือ TP SL หน้าไม้ไว้ ถ้าหากว่ามันกลับตัวลงมาโดนไม้จริง ๆ ก็คือให้มันปิด แล้วถ้าหากว่ามันจะลากลงไปเราก็ไม่ต้องเสียหายเพิ่ม แต่ถ้าหากว่ามันกดกลับลงมาให้เราโดน SL แล้วมันกลับขึ้นไปใหม่ เราก็ไม่ต้องเสียดายเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วเราทำด้วยแผนแล้ว เราไม่ผิดนะครับ อย่างน้อยสุดเราก็ยังรู้ว่าเราเสมอตัวเราไม่ได้เสียอะไร ใช่ไหมครับ หรือเราจะไม่ต้องตั้งSL หน้าไม้ก็ได้ เราไปตั้งตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่ามันกลับลงมาชนรับอีกรอบหนึ่งก็คือเราตั้ง SL ที่รับนั้น อย่างน้อยเราก็มีการเก็บกำไรสั้นๆระดับหนึ่ง ถ้าเกิดมันกดตัวลงมาชนรับปุ๊บแปลว่ามันก็ต้องการที่จะลงต่อ เพราะฉะนั้นถ้ามันชนรับใดรับหนึ่งปุ๊บเราก็ปิดเก็บกำไรตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้ง SL ไว้ที่รับนั้น ก่อนที่มันจะลงมาหาไม้เรา อย่างน้อยเราก็ยังได้กำไรอยู่หลักพันจุดถูกไหม ถูกไหมครับ อย่างน้อยก็ยังได้กำไรที่แบบระยะสั้น แต่ก็ยังเป็นพันจุด ไม่ต้องกินนานด้วยเนาะ แต่ถ้าหากว่ามันกดตัวลงมา มันไม่ชนรับที่เราตั้ง SL หน้าไม้ไว้ปุ๊บสุดท้ายมันกลับขึ้นไปไม้ buy เราก็ปลอดภัยเหมือนเดิม เนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ต้องดูนะครับว่า week มันจะมีการทุบตัวลงอย่างหนักไหม แต่ถามว่าถ้าหนักสุดของ week นะที่มันมีโอกาสที่จะทุบนะคือก่อนถึงรับสำคัญนี้เลย หรืออย่างน้อยสุดก็ต้องก่อนถึงรับเนี่ยรับเนี่ยก็เป็นรับสำคัญเพราะอะไร เป็นทั้งรับ month day แล้วก็ week อยู่ข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหม รับเนี่ยเป็นรับที่เมื่อชนแล้วนะผมมองว่าทุบลงมาอีกไกล แต่จะทุบสำเร็จไหมไอเนี้ยเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง แต่มันมีโอกาสที่จะทุบลงมาอีกไกลถ้ามันมาชนรับนี้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวัง ถ้าเกิดว่ากดตัวลงแล้ว buy แล้วมันชนรับสำคัญ ถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจริงผมก็ว่ามันก็ไม่ควร hedge เนาะถ้า cut ได้ก็ cut แต่ถ้า hedge ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่า hedge แล้วถ้าเกิดว่ามันกลับไปปุ๊บคุณติด sell ไว้อยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันชนแล้วมันชนสำเร็จ แล้วคุณ hedge sell แล้วท้ายที่สุดแล้วคุณติด sell เพราะมันดึงกลับขึ้นไป คุณก็ต้องทำใจนะ คุณก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องหาจังหวะไป cut sell ที่ดี cut ทิ้งที่ดี เพราะว่าคุณก็ต้องการที่จะถือไม้ buy ต่อถูกไหม แต่ถ้าถามว่า cut ได้มันก็ดี ก็ต้องตัดใจเหมือนกันบางอย่างเนาะเพราะถ้าหากว่ามันคุณไม่ cut แล้วมันลงมาถึงจุดเนี้ยคุณเสียหายไปอีกหลายพันจุดมันก็อันตรายเนาะต้อง4-5,000จุดเนี่ย6,000จุดด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหม แล้วถ้ามันลงมาถึงก่อนถึงรับเลยเนี่ยคือ7-8,000จุดเห็นไหมครับ อันตราย แล้วเราก็ค่อยมาหาไม้ buy จากการที่มันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ใน time frame H4 หรือ Day 1 ใหม่ก็ได้ อย่างเงี้ยดีกว่า เนาะ week ก็ต้องเล่นประมาณนี้ week ก็ต้องรอนะครับถ้าเป็นไปได้ แต่มันมีสิทธิ์ที่จะทุบไหมมีครับ แต่เราก็ต้องรอดูว่าใน time frame เล็กเนี่ยมันมีคนได้ไม้ buy เพิ่มไหมถ้ามันไม่ได้ทำให้คนได้ไม้ buy เพิ่มแปลว่ามันไม่ลงต่อ มันก็มีสิทธิ์ที่จะ ขึ้นเห็นไหม เนาะ สำหรับ day ก็ ต้องรอดู เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาถึงแนวรับสุดท้าย ที่เป็นแนวรับนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังในการที่เราจะเล่น อีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวผมก็จะมาบอกแผนของแต่ละวันให้อีกทีหนึ่งนะครับ เนาะแต่อย่างน้อยสุดมันก็มีสิทธิ์ที่จะทุบมาถึงรับนี้ แต่ไม่ชนรับนี้เนี่ยก่อนถึงรับนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอหาไม้ buy ได้ที่จุดนี้ แล้วถ้าหากว่ามันชนก็ต้องยอม cut แล้วก็ค่อยมาหาไม้ buy ใหม่ก่อนถึง 2,700 เนาะ สำหรับ day ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตแบบรายวันให้อีกทีนึง ว่ามันจะเล่นยังไง H4 ก็เหมือนกับ Day ก็คือเนี่ยก่อนถึงรับสำคัญ ไม้ buy ก็จะเล่นได้ที่ตรงนี้ แล้วถ้าหากว่ามันกดตัวลงมาต่อแล้วไม่ชนรับ 2,700 มันก็ค่อยหาไม้ buy จากรับ 2,700 เนี่ยไส้แถวๆนี้เล่นได้ แต่ไม่ชนรับนี้ เพราะถ้าชนรับนี้แล้วก็คือชน2มีสิทธิ์ที่จะชน 2,700 แน่นอนถูกไหมเพราะรับเนี่ยคือรับสุดท้าย ก่อนถึง 2,700 ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้เหมือนกันก็คือก่อนถึงรับสำคัญที่เป็นจุดกลับตัวตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดกลับตัวก็เล่นได้เนี่ยตรงนี้ก็เล่นได้ ตรงนี้ก็เล่นได้ แต่ก็ต้องระวังด้วยเนาะ มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงต่อ เพราะฉะนั้น cut ได้ต้อง cut หรือถ้าคิดว่า MM มาดีก็ถือได้เพื่อที่จะไปแก้ไม้แต่ก็ต้องระวังด้วย ถ้าอย่างที่ผมบอกวิ่งลงมาอีก 20,000 จุดก็ล้างพอร์ตแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับทุก time frame แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต กันอีกทีนึงว่าให้เล่นยังไงแต่ถ้าหากว่ามันเบรกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันว่าเราจะหาไม้ sell ได้ไหมถ้ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell อีกทีนึงแต่ H4 ได้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จสมบูรณ์แล้วแต่ยังไม่แข็งแรงเพราะว่ายังไม่ได้ชนรับที่เป็นรับสำคัญเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นรับที่เป็นเขาเรียกเส้นประกันฝั่ง sell ถ้าหากว่ามันชนแล้ว มันชนแล้วชนสำเร็จปุ๊บมันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็จะ sell เนาะแต่เราก็รอดูกันก่อนเดี๋ยวผมจะมาเล่นรายวันนั่นแหละคืออัปเดตแบบวันต่อวันดีกว่านะครับ จะไม่พยายามพูดแบบใหญ่เกินไปเพราะว่าคนก็จะหาไม้ยากแล้วก็หาไม้จากจุดที่ไม่ดีเพราะว่าไม่เข้าใจนะครับ ส่วนวันนี้ก็ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้ว มีคำถามอะไรก็ตั้งทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวก็จะมาชี้แจงมาบอกอีกทีนึงแล้วก็ส่วนคนที่ถามว่ามีคอร์สสอนไหมผมก็จะบอกอีกทีนึงว่าคอร์สไม่มีสอนนะครับ คือความรู้เนี่ยผมสอนแบบให้แบบไม่กักอยู่แล้วแต่ผมจะทยอยเปิดให้โดยที่ผมไม่ได้คิดตังค์สักบาทผมให้ทั้งหมดอยู่ในนี้แค่ขอให้เปิดใจรับฟังแล้วก็ยอมเสียเวลาสัก 10-20 นาทีแค่นั้นเองคือผมอธิบายไว้ให้ละเอียดเพื่อที่จะให้เห็นภาพ แล้วคุณก็เอาไปฟังบ่อยๆเอาไปใช้กับกราฟบ่อยๆคุณก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นก็ สละเวลาแค่นิดๆหน่อยๆมาฟังผมเพราะว่าไม่ต้องเสียตังค์ด้วยสักบาทเพราะว่าความรู้เนี้ยผมให้ฟรีผมให้แบบไม่กักเลยเพราะผมก็ได้มาแบบฟรีเหมือนกันผมก็ได้มาจากคนที่เขายินดีให้ผมก็ยินดีที่จะมาให้ แล้ว ก็ไม่คิดที่จะเอาตังค์สักบาทจากการที่ผมเอามาสอน นะครับผมถึงไม่ได้เปิดคอร์สสอนเพราะว่าผมให้แบบนี้คือผมให้แบบไม่ได้กักอยู่แล้วแต่แค่จะทยอยให้เพราะว่าความรู้บางอย่างต้องใช้เวลาต้องใช้การปรับตัวถึงจะเข้าใจได้ต้องอยู่กับกราฟมันให้นานพอสมควรมันถึงจะเข้าใจได้ผมถึงจะค่อยๆที่จะเปิดเผยทีละหน่อยทีละหน่อย ผมถึงจะค่อยๆใช้คำพูดที่มันซับซ้อนขึ้นเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คือแรกๆถ้าใช้มันไม่มีทางที่พวกคุณจะเข้าใจเพราะฉะนั้นผมจะค่อยๆที่จะเปิดเผยทีละนิดทีละนิด นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือไม่มีคอร์สสอนนะครับเพราะว่าของพวกนี้ผมให้ฟรีแล้วให้แบบไม่กักด้วยแค่ขอให้เอาไปใช้ได้แล้วเอาไปประยุกต์ใช้กับสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วได้ก็ยิ่งดีนะครับแล้วทำให้คุณได้เปรียบในตลาด เพราะมันมีความเห็นความรู้บางอย่างที่มันจะขัดกันนิดนึงแต่ถ้าคุณเอาไปประยุกต์ใช้ได้ให้มันสมดุลกันแล้วมันได้ออเดอร์ที่ดีแบบดีกว่าที่ผมได้อีกก็ดีครับถูกไหมครับมันสมดุลกันระหว่างความรู้ นะครับก็คือขึ้นอยู่กับการไปประยุกต์ใช้แต่ที่แน่ก็คือไม่มีคอร์สสอนเพราะว่าให้ฟรีทั้งหมดแค่ขอให้เปิดใจรับฟังแค่นั้นเอง นะครับส่วนวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามฝากสนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะคอยมาให้ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆเท่ากับ เท่ากับเวลาที่ผมอยู่ ก็คือผมอยู่กับกราฟนานแค่ไหนผมก็ต้องมาเอาความรู้มาแบ่งปันอย่างนี้เรื่อยๆเพราะตัวผมเองผมก็ต้องดูกราฟวิเคราะห์กราฟไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแค่การแบ่งปันมุมมองแล้วก็จังหวะหรือการขยับของกราฟเพื่อมาให้ฟังมาขยายความเนาะ ส่วนวันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรจะฝากมากไปกว่านี้แล้ว แล้วก็มาอัปเดตกันรายวันในวันต่อๆไปดีกว่านะครับ ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ